Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ตัดชาน้ำสตรอเบอรี่วันนี้มาตัดลูกหม่อนหญ้ากันค่ะ
อะไรนะตัดลูกหม่อนหญ้า <laughs> ไม่ได้ตัดลูกหม่อนหญ้าวันนี้จะมาตอนกิ่งมัลเบอร์รี่กันใช่ไหม
เรากิน
เอาแล้วนี่นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย นี่กลายเป็นโกโกวาเหรอ ฮะ
อะไรเนี่ยนี่คมโปม
อ๋อเป็นของปลอมเปิดออกที่อยากดูเพื่อนๆเขาเพื่อนๆเขาไม่เห็นอ๋อสรุปเป็นน้องของขวัญไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้โกโกวานะ วันนี้มาทำอะไรนะคะ
ไปทำอะไร
ตอนกิ่งต้นมัลเบอร์รี่
จองกินได้เวเวอรี่
อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันอ่านี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่คือต้นมัลเบอร์รี่นะที่เราได้ตอนกิ่งไว้นี่เห็นไหม นี่ นี่นี่ดูนะเพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ย
อะไร
เพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ยมัน อ้าวอ้าว อ้าว อะไรแวบๆนี่เพื่อนเห็นไหมนี่ตรงเนี้ยจากที่ปลายตอนกิ่งไว้ประมาณโอ้ยี่สิบ ห้าวันถึงเดือนหนึ่งแล้วนะเนี่ยจริงๆรากมันก็ออกมาสักพักเลยเห็นไหมพอรากมันออกมาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวป้าจะตัดออกนะตัดออกแล้วก็นำมาลงดินกันนะเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้ตัดออกเดี๋ยวนำมาลงลงดินกันป้ามีสามต้นเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะ นี่เห็นไหม
เอามาไม้
นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนี่นี่ โอเคเอาดอกไม้ออก นี่ตัวนี้นะแล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึง ก็ตัวนี้เห็นไหมรากออกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาตัด ตัดกิ่งแล้วก็เอามาตอนกัน โอเคไหม อ่าได้ส่วนวิธีการตอนกิ่งเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากรู้นะก็มาคอมเมนต์บอกป๊าป๊ากับน้องของขวัญได้นะเดี๋ยวป๊าป๊ามาทำคลิปสอนอ่าวิธีการตอนกิ่งอย่างเงี้ยให้ดูนะง่ายมากเลยไม่ยากเลยนะเพื่อนๆ โอเคนะงั้นเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็มาคอมเมนต์บอก เดี๋ยวป๊า ทำคลิปไว้ให้นะวิธีการตอนกิ่งแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราจะมาตัดออกแล้วเราจะเอามานำมาลงดินกันแล้วนะเพื่อนๆ โอเคไปเดี๋ยวมาดูกันโอเคเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนที่เราจะทำนะเราจะตัดกิ่งนี้ออกนะแต่เราก่อนเราตัดนะเราต้องมีเครื่องมือก่อนอุปกรณ์ก่อนแบบแรกนะก็มีนี่ถุงมือนะที่เราต้องใช้ แล้วก็นี่กรรไกรตัดกิ่งนะแบบนี้นะ กรรไกรตัดกิ่งแบบยาวนะแต่จริงๆมันไม่ได้ใช้ยาวหรอกมันสามารถยืดได้อย่างนี้ อ่าต่อไป ก็เป็นนี่ นี่อันนี้กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะอย่างนี้นะครับอ่า ต่อไป แล้วก็มีกระถางนี่นะกระถางที่เราจะเอาเอาตัว กิ่งมัลเบอร์รี่เนี่ยที่เราตัดแล้วแล้วก็มาปักใส่กระถางนะ แล้วที่สำคัญเลยนี่เราก็ต้องมีดินนี่ไว้ใส่นะ โอเคมามาเริ่มกันเลยอันดับแรกป๊าใส่ถุงมือก่อนนะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมา
ถ้าเหมือนกบเลย
เราก็จะมาตัดกิ่งกัน อ๋อ ตัดดับแรกเราต้องตัดอันนี้ก่อน นี่ เราจะมาตัด อ่า ตัวสายรัดออกก่อนนะ ตัวนี้ก็ระวังนะ เพื่อนๆก็ระวังนะ นี้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะ อย่าให้เด็กๆเข้ามาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค ต้องระวังนะ อ่ะ มาถึงเราตัดสายออกก่อน ดูสิ โอเค ดูสิ โอเค แล้วก็เอาเขาเรียกว่าตัวออกก่อน เราก็จะดูว่า โอเคว่า แล้วทุกครั้งที่เราใช้เสร็จเราควรจะ นี่นะ เขาเรียกว่าเราควรจะล็อก ล็อกปุ่มด้วยนะ ล็อกปุ่ม ล็อกด้วย โอเคมา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ป๊าป๊าเอาสายออกก่อนนะ อ่ะ แล้วเราแกะออกมา
นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ นะ
นี่ ว้าว โอ้ เราแกะออกมา เขามีรากแล้วเพื่อนๆดูสิ โอ้ นี่นี่ เขาก็จะมี อย่างนี้ เขาก็จะมีรากออกมา เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหม ตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาตัดตรงนี้ออกนะ แล้วเราก็จะไปปักใส่นี่ นี่เรา เราก็ต้องแบบ เขาเรียกไง เรา เราก็ต้องตัด ตัด อ่า เอา เอาดินอ่ะ ใส่ ใส่กระถางก่อนนะ อ่า มา เดี๋ยวมาดูกัน แล้วน้องขวัญเป็นกำลังใจให้ คลิปนี้น้องขวัญยัง ยังเด็กอยู่ แต่ก็เดี๋ยวให้น้องขวัญลองฝึกทำฝึกปลูกด้วยแหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ต้องรอให้ผู้ใหญ่ทำก่อนใหญ่ก็โต ต้องต้องไปโรงเรียนก่อน
ใช่ โอ้โห ต้องไปโรงเรียนก่อน ฟ้านี่นะ ฟ้าก็เทดินใส่ ใส่ ใส่ ใส่กระถางก่อน ประมาณนี้ เทดินใส่กระถางนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไป ฟ้าก็จะใช้ ใช้นี่ค่ะ ใช้นี่ตัดกิ่งออก ตัดกิ่งตรงนี้เขาออกนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาตรงเนี้ย ไป ไป เขาเรียกว่าอะไร ไป ไป ไปปักใน ปักชำใน ในกระถางได้นะ แล้วก็ให้เขาโตว่าเขามีรากแล้วเห็นไหม
ทำเป็นได้
อ่า เดี๋ยวดูนะ ป๊านะ ระวังนะเด็ก เพื่อนๆต้องระวังนะ ให้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะ อย่าให้เด็กทำเอง เพราะมันของมีคมนะครับ
ใช่ค่ะ
ป๊าก็ตัด หนึ่ง สอง เรียบร้อย <laughs> นี่ป๊าก็ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นไหม ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะ อ่า นี่นี่ กิ่งเขาก็ได้อยู่ประมาณนี้ เออ เออ นี่เราก็ตัดออกมาตรงนี้เห็นไหม เขาจะมีรากออกมา ก็แสดงว่าเขาต้นเขาแข็งแรงและมีราก ก็แสดงว่าเขา เขาจะ เขาเรียกว่าไง เขาจะมีความแข็งแรงคงทนมากขึ้นดีกว่าเราตัดแล้วแบบ ไม่ ไม่ชำกิ่งเขาก่อน ไม่งั้นเขาก็จะอาจจะเป็นต้นที่โตขึ้นมาไม่แข็งแรงนะเพื่อนๆ
ค่ะ ช่วยมา
โอเค เดี๋ยวให้น้องขวัญช่วย เราก็จะตัดตัดตรงปลายออก จริงๆความยาวของเขาก็ให้ประมาณแบบ ประมาณนี้ก็ได้นะ
เหมือนบ้านแม่มดเลย
โอเค อ่ะ ก่อน โอเค ตัดออกไป
เดินมาใส่
ระวังนะให้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
โอเค ถ้าอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ปักปักเขาลงไปนะ เออตัดกิ่งนี้ออกก่อนก็ได้ ตัดก่อนแล้วก็ปักลงไปเนี่ยลองดูนะอย่างนี้นะเดี๋ยวให้น้องขวัญทำให้ดูอ่ามา ของขวัญถือก่อนค่ะให้น้องขวัญถือเออขวัญถือให้ก่อน โอเคอ่ะแล้วของขวัญ ปักลงปักลง อ่าปักลงว้าย อันนี้กดลงไปกดลงไปไม่ต้องกลัวเปื้อนไม่ต้องกลัวเปื้อน ฝึกให้เขามีกิจกรรมทำ เขาปักลงไปอย่างนี้นะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมอ่ะเอามาอีกอีกนิดนึง ปักลงไปอีก อือลึกอือ โอเคประมาณนี้นะแล้วเราก็เอาดินกลบนะเพื่อน
แล้วกลับไป
ๆเขาก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มารดน้ำนะอันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะหนึ่งกระถางใช่ไหม สวยไหม เห็นไหม ส่วนเนี้ยเดี๋ยวเราใส่ดินไว้ก่อนเลย เอาดินหมดทำไงดีอะ ดินหมดเพื่อนๆแทนแทนที่ไหนได้เรามีอีกหลายเรามีอีกหลายถุงเลยเห็นไหมอย่าลืมนะนี่มันของมีคมต้องอยู่ความดูแลของผู้ใหญ่นะรู้ไหมเด็กห้ามทำเองโอเค แล้วทุกครั้งที่ใส่ปุ๊บเราต้องต้องล็อกเขาไว้ให้สนิทนะ
เหมือนสไปเดอร์แมนเลย
เห็นไหม ว้ายไม่ใช่ เป็นป๊าป๊าเองไม่ใช่สไปเดอร์แมน ประมาณนี้นะนี่นี่ใส่แล้วก็ได้ประมาณนี้นะกระถางจะใหญ่ไปหน่อยไม่เป็นไรป๊าป๊าไม่มีกระถางเล็กมีอะไรอย่างเงี้ยต่อไปป๊าก็จะมาทำตัวนี้
เป็นเพื่อให้ที่ตัด
ตรงนี้นะเขาก็ยังมีผลอยู่เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยต้นเนี้ยเขาเขาก็ยัง ยังมีผลอยู่เห็นไหม เราก็ปล่อยเข้าไปเพราะผลเขาก็ขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นไปอีกนี่นี่
ป๊า
นี่เดี๋ยวเราจะมาตัดตัวนี้กันนะตัดกิ่งกันนี้กันนะโอเค มา
ป๊าตรง
เดี๋ยวปลายเตือนเสมอต้องใช้ความระมัดระวังนี่ลากเขาออกแล้วเห็นไหมแล้วเราก็จะมาตัด ตัดเขาเรียกอะไรตัดอ่า ตัวนี้ออกก่อนปึ๊บ น้ำเข้าไปเยอะเลยโอ้ตัวนี้รัดแน่นมาก จะออกได้ไหมเนี่ย โชะเรียบร้อยอีกอันนึง โชะเรียบร้อยอย่าลืมนะทุกครั้งเราต้องเก็บ
นี่นายมีบ้างนี่นาย
เก็บ ปิดล็อกให้สนิทนะ
นี่นายมีบ้าง
นี่นะเดี๋ยวเราปาเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวป้าแกะให้ดูนะตัวนี้นะ เห็นรากไหมเห็นรากเขาไหม มาเนี่ยดูรากเขานะเห็นไหม เฮ้ยเห็นรากไหมรากเขาออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้คือรากเขานะ โอเคเราก็จะค่อยถุงออกโอ้เขามีรากแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดตัดตรงนี้ออกไปนะแล้วก็นำตรงนี้เขาไปปักชำนะ โอเค เห็นไหม เหมือนเดิม อะไรเพลงอะไรแล้ว เออเดี๋ยวรอป้าแป๊บนึงอย่าลืมนะอันตรายนะของมีคมอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับเพื่อนๆน้องๆเนี่ยป้าก็จะตัดตรงนี้ออกนะเห็นไหม ตัดออกหนึ่งสองอึ๊บ ชึบ เรียบร้อยแล้วนี่ไงเห็นไหม เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเขาก็จะมีรากแล้วเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมนี่ นี่เขาก็จะมีรากละ รากแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็จะตรงเนี้ยมาปัก ลงดินกันเขามีรากแล้วเราตัดกิ่งนี้ออกหน่อย อ่ะโอเคแล้วป๊าก็จะนำเนี่ย เนี่ยเขามาปักแต่ให้น้องขวัญทำเหมือนเดิมโอเคไหม
เหมือนบ้านไม่มีเลย
ให้น้องขวัญทำไงอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้น้องขวัญถือก่อนนี่ <laughs> อ่ะนี่ปักลึกๆลึก
ไอ้ยง
ๆไหน ไหนยุง ลงอันนี้นะ อึ๊บอ่าอ่ะลึกๆลงไปลึกๆอึ๊บ <laughs> อ่ะอ่ะโอเค อึ๊บ
แล้วนะ
ไม่เป็นไรเราก็ไปล้างสิ อึ๊บอ่าอย่างนี้นะเราก็ลงไปประมาณนี้เราก็ดินกบใช่ไหม เออประมาณนี้นะเพื่อนเห็นไหม เออ เขามีรากแล้วเขาก็จะแข็งแรงเนี่ยประมาณนี้ อันนี้นะอ่าเนี่ยเราได้สองต้นแล้วเห็นไหม นี่ป้าก็ใส่ดินไปเรียบร้อยนะกิ่งที่สาม กิ่งที่สามเหมือนเดิมนะเราก็จะใช้นี่กรรไกรตัดกิ่งอ่ะตัดออกก่อน ตัดอันนี้ก่อนต้องระวังนะอยู่ความรุนแรงของผู้ใหญ่นะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยแล้วนะเราตัดออกเราก็เอาออก ชุบชุบ นี่ป้าเข้าออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามีรากไหมนะเอออันนี้จะมีรากไหมนะ ดูสิฟึบออกมาว้าวนี่รากเยอะกว่าเขาเพื่อนเลยดูสิ รากเยอะกว่าเขาเพื่อนเลย นี่โอเคเราก็จะมาตัดกิ่งออกอ่าให้น้องขวัญมาช่วยก่อนนะน้องขวัญมาปักกิ่งก่อนนี่ป้าก็จะตัดออกออกปึ๊บ เชาะเรียบร้อย อ่ะอ่ะแต่น้องขวัญให้น้องขวัญทำ ปักกิ่ง โอเคอ่ะ อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ ลึกๆเลยลึกๆไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว อึ๊บโอเคนี่นี่ครับ อึ๊บโอเคนี่นะป้าตัดนี่ตัดตรงนี้เขาทิ้งก่อน มาแล้วเดี๋ยวป้าเนี่ยป้าก็มาอ่ะมาช่วยกันอีกทีอีกรอบนึง อีกรอบนึง โอเคปักตรงกลาง ลงไปเลยอึ๊บ
มาช่วยไม่รอด
โอเคโอเคเราต้องชอบ นี่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กบดิน โอเค แล้วลองดูซิว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรอดไหมเดี๋ยวเราก็รดน้ำเขานะ สวยไหมให้เขาโดนแดดนะ โอเค นี่ก็เป็นฝีมือของเราสองคนใช่ไหม นี่โชว์เพื่อนด้วย นี่แล้วก็ตอนกิ่งใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะรอดหรือไม่รอด ใช่ลูกหม่อนไหม
ใช่ลูกหม่อนก็อยู่ตรงนี้ห้อง
เออ เขามีรากแล้วไงเดี๋ยวเราดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนี่นี่อีกต้นที่สองใช่ไหม อ่ะแล้วนี่ต้นที่เท่าไหร่ อ่ะของขวัญถือหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาล้างเอง ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม เย้
สี่สิบห้า
ฮะ
สิบห้า
สิบห้าเหรอไม่ชัวร์หอมทีนึงหอมเป็นกำลังใจ อืม เงว โอเค มา เดี๋ยวเราไปกันแล้วเดี๋ยวเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกลาก่อนบอกเพื่อนๆก่อน
อย่าลืมกดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วติดตามช่อง Khongkwan Family ด้วยเย้วันนี้กับการอ่าปักชำต้นหม่อนนะจากกิ่งต้นหม่อนที่เราตอนไว้ โอเคบ๊ายบาย นี่แล้วก็จะมารดน้ำ นั่น นี่รดน้ำหน่อย อันนี้ด้วยรดน้ำหน่อยดูซิจะขึ้นไหมเพราะเขามีรากแล้วเดี๋ยวมาดู การเจริญเติบโตกันนะว่ารอดไหม อ่ะอันนี้ป้ามาปักไว้เฉยอันนี้มันยังไม่มีรากนะตัดจากกิ่งออกมา ป้าก็จะลองรดดูด้วยว่าเขาจะรอดไหม อืม ดูซิจะรอดไหม ดูนะ รอดไหม อ่า